สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่าน ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับกำลังแรงใจที่มีให้กับแม่หมอและเครือข่ายมาแล้วของเรานะคะ วันนี้แม่หมอขอเสนอสิ่งดีๆที่น่าสนใจต่อไปนี้ค่ะ
มาอีกแล้ว กาแฟคุณหมอกาแฟเพื่อสุขภาพบำรุงร่างกาย 3 in 1 สกัดจากถั่งเช่าไม่มีน้ำตาลแคลอรี่ 0% 1 กล่องบรรจุ 10 ซอง ราคา 300 บาท โปรโมชั่นช่วงเปิดตัวซื้อ 3 กล่องขึ้นไป ลดเหลือ 250 บาททันที เครือข่ายมาแล้วรับประกันคุณภาพ กาแฟ 3 in 1 สกัดจากถั่งเช่า คอกาแฟอย่างคุณไม่ควรพลาด สนใจโทรสั่งกับเครือข่ายมาแล้วของเราได้ทุกช่อง
ค่ะท่านผู้ชมแล้วเรามาตามกันต่อนะคะ หัวข้อที่น่าสนใจคือ มารหน้าขาว บักจ่อย แห่งเถียงนานะคะ เล่าเรื่องตอแหลสกปรกใส่ความใส่ร้าย คณะการทำงานของลุงพลว่าอย่างไร อะไรก็ทำไม่ดีไปหมดค่ะ แถมแสดงความโง่ยิ่งพูดยิ่งโง่อย่างไร ลองมาฟังหัวข้อต่อไปนี้ตามที่ท่านทนายอุทัยปลาทองนำเสนอว่านิทานของคนหน้าด้านค่ะท่านผู้ชมนะคะ ให้เครดิตทนายอุทัยต่อไปนี้ค่ะ
ไอ้อะไรนะ ยูทูบเบอร์ต่างๆเนี่ยคุณมาหากินกับเขา <laughs> วันหน้าวันหลังรู้จักขอบคุณเขาบ้างนะ พอเขาไปพูดถึงคดีน้องหน่อยเท่านั้นแหละ หากินกับหลานกูการตายของหลานกูทำให้พวกมึงมีเงินบางคนมาอะไรนะ มามีรถเก่าๆเสื่อผืนม้อนใบมาทีนี้มารวย ก็พูดไปว่าเขามากอบโกยจากบ้านกกอกเขามานะเขาไม่ได้เอาเงินจากบ้านกกอกนะ เขามานะเขาเอาเงินจากทั่วโลกแต่มาอยู่ตรงนี้ถ้าบอกว่าไม่ได้สร้างความเจริญให้กกอก อยากพูดแบบที่ไม่มีเหตุผลเลยก็ได้คนมาตรงนี้มันต้องซื้อของอยู่ตรงนี้อยู่แล้วอย่างน้อยสบู่ยาสีฟัน ของกินของใช้ปิ้งไก่อย่างนี้ใช่ไหม มันก็ต้องสร้างความเจริญให้ตรงนี้สิแต่ไม่เป็นไรหรอกขี้เกียจทวงบุญคุณ <laughs> ไปดูเรื่องการทำคอนเทนต์กับพญานาคเนี่ย เหมือนกับว่าเราแกล้งจะย้าย ให้มีคอนเทนต์ ในคำพูดเขาถามว่าเป็นความจริงไหมไม่จริงถ้าพูดเรื่องไม่จริงคืออะไรครับมันหน้าด้านดิ <laughs> ใช่ไหม เรื่องไม่เป็นเรื่องมันยังพูดได้เนี่ยก็โกหก FC ตัวเองสิว่าเขาทำไม่ถูกนะถ้าโกหกก็คือเราหน้าด้านนะเนี่ยตรงกับ <laughs> หัวข้อเลยนะทีนี้มาดูเรื่อง เรื่องเขาบอกว่า พ่อพระเอกเนี่ยยังไม่รู้เลยยูทูบเบอร์ย้ายหนีหมดแล้วเขาหนีตอนไหนเขาย้ายตามก็บอกว่าเขาย้ายตามสิถ้าเขาย้ายตามนี่เหมือนคุณบอกว่านี่มาอยู่กับชัยพลเพื่อที่จะเอาคอนเทนต์กับชัยพลอ้าวลืมคำพูดตัวเองละ แต่ก่อนต้องบอกว่าหากินกับน้องชมพู่ทำไมล่ะตอนนี้นี่บอกว่าหากินกับ ชัยพลล่ะ ฮะแต่ความจริงมันคืออย่างนี้คือ เขาย้ายไปที่จำปาดงเขาไม่ได้ย้ายหนีไปไหนนะ เขายิ่งไป สร้างคอนเทนต์ตรงนั้นยิ่งจะเยอะเลยนี่ไม่พูดเรื่องอนาคตเพราะว่าเท่าที่เห็นนี่ เท่าที่เห็น 2-3 อาทิตย์ก่อนซึ่งแค่ไปไถที่ไถทางวิ่งไล่ปลานั้นคนดูเนี่ยเยอะแยะบางคนนี่ได้ 300,000 400,000 วิวต่อวันเลยเนี่ย อันนี้เนี่ยจึงเป็นการพูดไม่ถูกว่าเขาย้ายหนีชัยพลไม่ใช่เขาย้ายตามชัยพล นะ <laughs> อย่าไปพูดให้เขาเสียหายว่า เขาย้ายหนีคุณหมดแล้วคุณไม่ดีโอ้ชัยพลเดี๋ยวนี้ได้รับการยกย่องมากเลยนะในกลุ่มของ คนทำ YouTube นี่บอกว่าดูแล FC F ไม่ใช่ FC ดูแลช่อง YouTube ที่อยู่ ได้ด้วย อยู่ด้วยนี่ได้เป็นอย่างดี เนี่ยเห็นไหมมันต่างกันกับที่เขาพูดเลยแล้วทีนี้ผมตลกที่สุดเลยก็คือ <laughs> ไปตำหนินะตำหนิว่าชัยพลเนี่ย ไปลงทะเบียนเรียนทำไมมสทน่ะ แต่ก่อนจะข้ามตรงนี้ไปดูความที่ไม่รู้ของคนนะเราก็ไม่เคยศึกษาไปโรงเรียนไปเรียนทำไม ไปเรียนทำไมเนติที่มสทอันนี้คือคนไม่มีการศึกษาเลยนะเรื่องนี้ไม่รู้เรื่อง ปริญญาของมสทคือนิติศาสตร์บัณฑิตแล้วทุกมหาวิทยาลัยเลยปริญญาคือนิติศาสตร์บัณฑิตเวลาเราบอกว่าไปเรียนก็บอกว่าไปเรียนนิติศาสตร์ไม่ใช่ไปเรียนเนติ ถ้าเรียนเนติเนี่ยต้องจบเนติบัณฑิตต้องจบนิติศาสตร์มาก่อนค่อยไปสมัครเรียนที่ อะไรนะ เรียกว่าศูนย์เหรอ สำนักอบรมกฎหมายเนติบัณฑิตยสภานะ อันนั้นเรียกเนติครับตัวนี้ต้องจบปริญญาตรีก่อน ค่อยไปสมัครเรียนตรงนั้น นั่นเรียกเรียนเนติ <laughs> เนี่ยคือเขาไม่รู้นะเขาบอกว่าจบป.ตรีอยู่แต่เขาไม่รู้หรอกว่าเรียกผิดนะ เขาพูดว่า ชัยพลไม่ตั้งใจเรียน ไปไถนาไปนั่นไปนี่ คือทำงานพูดง่ายๆคือทำงาน การทำงานนี่คือการผิดนี่ คือทำงานอย่างนี้ผิด ลูกจะเอาเป็นตัวอย่างใช่ไหมลูกจะเอาเป็นตัวอย่างคือไม่ตั้งใจเรียนลูกอาจจะไปเที่ยวไปอะไรทำไมเขาบอกว่าการสอนที่ดีที่สุดคือการทำให้ดูใช่ไหมลูกทำไมไม่คิดว่ามนโอมก็จะทำงานเก่งเหมือนพ่อล่ะ <laughs> ถ้าพูดอย่างนี้นี่กลัวไม่ได้ใส่ร้ายนะไม่ได้พูดให้ไม่ดูดี ความจริงก็คือการเรียนนี่มันเอาเวลาว่าง เรียนไม่ได้ก็ไม่เป็นไรถ้ารามคำแหงให้เรียน8 ปีนะ <laughs> นี่เขาเรียนปีกี่ปีไม่รู้คือเขาไม่ได้ให้เราจบเรามีภาระอยู่ตอนนี้ก็ไปทำการไปทำงานใช้แรงทำงาน ไถดินไถอะไรเนี่ยมันเป็นตัวอย่างที่ดีมันดีกว่าการมาออก YouTube ตอแหล
ค่ะท่านผู้ชมฟังถึงตรงนี้แล้ว อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ แล้วแม่หมอจะนำคลิปดีๆมาฝากอีกค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ